เดี๋ยวระหว่างที่รอเพื่อนเนาะเดี๋ยวก็แจกงานเลยแล้วกันนะครับทำชิ้นนี้ก่อนนะ มีสองหน้านะครับ เอาที่เรามีสองตารางก่อนนะ ทำตารางแรกก่อนได้นะครับ วันนี้เราจะใช้ sum if sum แบบมีเงื่อนไขเนาะ แล้วก็มี เริ่มจากเงื่อนไขเดียวแล้วก็มีสองเงื่อนไขขยับขึ้นมานะครับ นี่พิมพ์ไปเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าส่วนที่คำนวณจะอยู่ด้านล่างแค่2บรรทัดเองนะครับ นี่ครับที่เราจะคำนวณนะจะมีแค่2ตัวนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นข้อมูลนะครับที่เราป้อนเข้าไปในตารางครับ แล้วเอาผลจาก ในตารางเนี่ยมาคำนวณกันนะครับ ด้วยการสร้างเงื่อนไขกับเขานะครับ เอาแค่ตารางแรกก่อนนะครับ ตารางแรกนี่พิมพ์ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนี้ อันนี้เราจะมาคำนวณครับ แค่2ช่องนี้นะ ที่เราจะคำนวณนะครับ โดยการใช้ ฟังก์ชันของ Excel นะครับ ช่วยในการคำนวณเนาะ ลองดูนะ เมื่อกี้ไปแอบดูหลายๆคนนะครับ หลายคนใช้วิธีการเอาเมาส์มาคลิก แล้วก็มารวมกันเลยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่า เครื่องเนี่ยเขาต้องคำนวณให้กับเราโดยอัตโนมัตินะ เกิดว่าข้างหน้าเรามีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอะไรพวกนี้เนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าคำนวณให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่ เราไม่ต้อง มาป้อนค่าใหม่นะครับ เห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดเราเดานะ อย่างนี้เนี่ยมันต้องใช้ฟังก์ชันมาช่วยในการคำนวณแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แค่สูตร หรือว่าเครื่องหมายบวกลบคูณหารธรรมดาเนี่ย มันจะคำนวณยาก หรือว่าแทบจะคำนวณไม่ได้เลยเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ผลลัพธ์พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ เราใช้ตัวนี้ครับ ฟังก์ชันที่เราจะรู้จักกันวันนี้ก็เรียกว่าฟังก์ชัน sum if ก็คือเป็นการรวมแบบมีเงื่อนไขครับ อย่างนี้ สูตร เราจะใช้การลักษณะของการรวมแบบมีเงื่อนไขเนาะ sum if ก็คือผลรวม ถ้า หรือว่าเงื่อนไขคือ D3 จนถึง D13 D3 ถึง D3 คือตรงไหนครับ คือตรงนี้เนาะ อันนี้คือเงื่อนไขนะ เงื่อนไขเขาบอกว่าอะไร ผลรวมของเงินเดือนลูกค้า เอาเงินเดือนนะแผนกบริการลูกค้าเนาะ เพราะเนี่ยเราเอาตรงนี้แหละมาทำการ คิดว่าอันไหนเนี่ยที่มันตรงกับคำว่าบริการลูกค้า นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็เป็นผลรวมหรือว่า sum ตั้งแต่ e อะไรจนถึง e นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นผลรวมตัวนี้นะ เงินเดือนตรงนี้ครับ ตัวนี้ นะครับ sum if ธรรมดาเนี่ยเป็นการรวมแบบมีเงื่อนไขเนาะ เราสามารถที่จะทำการ พิมพ์ลงไปได้เลยครับว่าเราจะให้เงื่อนไขอะไร อย่างเช่นเมื่อวานมีคนถามผมว่าตอนที่คิดเกรดเนี่ยที่บอกว่ามีผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนนั้นใช่ไหมครับ เราสามารถใช้ sum if นี่แหละช่วยในการคำนวณได้ เนาะ หรือว่ามีคนผ่านกี่คนมีคนตกกี่คนอย่างเงี้ยเราใช้ฟังก์ชัน if ในการคำนวณได้เลยนะครับ เมื่อวานจะเป็นลักษณะของ count if ใช่ไหมครับในการนับแบบมีเงื่อนไขเนาะแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นการไม่นับแล้วเอามารวมกันเลยครับ sum if แบบมีเงื่อนไขเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ได้ประมาณ 17,000 บาทนะครับ ตรงกับของอาจารย์ไหมครับ ตรงนะ เราคำนวณดูครับว่าตรงไหมนะครับ อันนี้ต้องมีการตรึงเซลล์ไว้ไหม ตรึงไว้ไหม เราไม่ต้องตรึงเนาะเพราะว่าเรากำหนดขอบเขตข้อมูลที่ฟิกตายตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ก็จะมีข้อเสียนะ เกิดวันข้างหน้าเนี่ย เรามีการเพิ่มข้อมูลเข้าไปเพิ่ม record เข้าไป จาก 10 ก็จะเป็น 11 12 13 14 15 อันนี้สูตรนี้ก็จะถือว่าไม่แน่นอนแล้ว จะต้องมาแก้ไขขอบเขตให้กว้างขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันขอบเขตที่มาคำนวณก็ไม่ได้แล้วก็ต้องแก้ไขกว้างขึ้น บางคนมองการไกลโอ้ยอย่างนี้อาจารย์ผมหวานเลย จาก D4 จนถึง D13 ใช่ไหมงั้นผมมองการไกลครับผมไปถึง D500 ไปเลย ถามว่าได้ไหม ได้ไหมครับ เราคิดว่าถ้าเกิดช่องมันเป็นแบงค์หรือว่าไม่มีข้อมูลเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาข้อมูลนี้ไปใส่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหม นะ อาจจะทำได้ถ้าเกิดด้านล่างตัวนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันมีข้อมูลหรือว่า record อยู่ข้างในเนี่ยอาจจะทำให้เนี่ยมัน error หรือว่านี้ได้นะ หรือว่าหาไม่เจอได้นะเพราะเนี่ยวางแผนให้ดีนะครับ ลองทำดูนะบางคนอาจจะลองเล่นๆดูก็ได้ครับ ลองเปลี่ยนจาก ในส่วนของฝ่ายอะไรนะ แผนกบริการลูกค้าเปลี่ยนเป็นแผนกอื่นบ้างซิหรือว่าตำแหน่งอื่นบ้างซิ เช่นพนักงานขายบ้างเลขานุการบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
บอก คนที่เขาไป
อันนี้อันแรกนะคราวนี้ลองทำอันที่สองดูนะครับ เราลองคิดดูซิอันที่สองเนี่ย ผลรวมของค่าครองชีพเงินเดือน น้อยกว่า 10,000 ใช่ไหม 10,000 หรือเปล่า
อืม
ลองคำนวณเลยครับ
อืม
เราสามารถทำได้ไหม คราวนี้ไม่ใช่เงินเดือนเนาะแต่ว่าเป็นค่าครองชีพนะครับ ผลรวมค่าครองชีพเงินเดือน ผลรวมของค่าครองชีพนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เอามาคิดคืออะไรครับ เงินเดือนนะ จะไม่เหมือนเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือเอาตำแหน่งมาเป็นเงื่อนไขใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยเอาเงินเดือนมาเป็นเงื่อนไขนะครับ ผมเขียนคอมมาผิดนะเนี่ย จริงแล้วมันต้องคอมมาอยู่ตรงนี้นะหมื่น เป็นไงบ้างครับ มีใครได้บ้าง ยกมือหน่อย ได้ไหม
ข้อไหน
นะ
ข้อไหน ข้อสองนะ
ข้อที่สองนี่นะ ผลรวมค่าครองชีพนะ ได้ไหม ไหนซิใช่ได้เยี่ยมมาก ท่านอื่นล่ะครับ มีใครได้บ้าง ได้แล้วเนาะ เป็นไงบ้างครับ เห็นไหม เมื่อกี้ผมพูดไปไหมส่วนใหญ่นี่คอร์สนี้เวลาสอนส่วนใหญ่ผู้ชายจะคำนวณเก่งมากเลยนะครับเนาะ ให้เวลาคิดดูก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับว่า คำตอบน่าจะเป็นเท่าไหร่เนาะ เป็นไงบ้างครับ มีใครได้ไหม นอกจากผมแล้ว ข้างหลังครับ ได้ไหมครับ ได้แล้วเนาะ โอเค เก่งมากครับ อ่ะ งั้นเราเฉลยนะ พร้อมกันนะครับ วิธีการทำนะครับ ถ้าเกิด ใช้ตัวนี้นะ ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ นี่เลย Sum แบบมีเงื่อนไขเนาะ เนี่ยครับ ก็คือ sum if e 4จนถึง e 3คือช่องนี้เนาะเอาเงินเดือนมาเป็นเงื่อนไขนะครับ เงินเดือนเป็นเงื่อนไขนะ โดยการเงื่อนไขคืออะไรครับน้อยกว่า 10,000 นะเห็นไหมเราสามารถพิมพ์เข้าไปเลยครับเมื่อกี้คำว่า บริการลูกค้าใช่ไหมคราวนี้เราก็พิมพ์มาเลยครับเงื่อนไขคือน้อยกว่า 10,000 เนาะ แล้วก็เอาอะไรมาคำนวณกันล่ะ สิ่งที่คำนวณคือนี้ครับค่าครองชีพนั่นเอง ตัวนี้นะครับ ค่าครองชีพนะ ลองคำนวณดูครับว่าตรงกับของอาจารย์ไหมครับ ตรงเนาะ ไม่ได้โอเคนะครับ โอเคได้คำตอบมานะครับ อีกอันนึงนะเป็นตารางด้านล่างนะครับอันนี้อาจจะไม่ต้องพิมพ์ใหม่ไม่ต้องสร้างตารางใหม่ก็ได้นะครับแต่ว่าเขียนโจทย์ใหม่ขึ้นมาเลยเนาะตรงนี้นะ ให้เราหาเลยนะครับ ผลรวมเงินเดือนพนักงานบริการลูกค้าที่มีเงินเดือน 8,000 เงินเดือนเกิน 8,000 บาทนะครับ ผลรวมจะเป็นเท่าไหร่นะครับลองใส่ดูซิอันนี้น่าจะง่ายแล้วล่ะ เพราะเมื่อกี้เราทำไปแล้ว ใกล้เคียงกันเลยนะครับ อันนี้เราพิมพ์ต่อท้ายลงไปเลยนะไม่ต้องสร้างตารางใหม่นะครับเพราะผม copy ตารางมาเนาะ โทษทีครับ อันนี้เนี่ย จะแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับสังเกตว่าอะไรครับ สังเกตว่า มันไม่ได้มีแค่เงื่อนไขเดียวใช่ไหมแต่ว่ามีกี่เงื่อนไขครับ
สอง
สองเงื่อนไขคือหนึ่งก็คือว่าต้องเป็นพนักงานบริการลูกค้าละสองเงินเดือนก็ต้องเกินเท่าไหร่ครับ 8,000 บาท เพราะเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ sum if ธรรมดาไม่ได้แล้วเพราะว่า sum if นี่ใช้กรณีที่มีแค่เงื่อนไข ถ้าเกิดมี2เงื่อนไขขึ้นมาเนี่ยจะต้องใช้ sum if และมี s ต่อท้ายตัว if นะครับ sum if ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษลองดู เดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกัน ลองใส่หมายเลขดูก่อนครับว่าได้เท่าไหร่ เป็นไงได้ไหมครับ มีใครได้แล้วบ้างครับ ลองโชว์ให้อาจารย์ดูหน่อย โอเคกำลังทำอยู่เนาะ นี้แสดงว่าเงื่อนไขเพิ่มมาเป็น2เงื่อนไขแล้ว เวลาเราพิมพ์สูตรหรือฟังก์ชันเข้าไปนะครับเขาจะมีไกด์กับเราเนาะอย่างที่เราพิมพ์คำว่า sum if เนี่ยเขาก็จะมีไกด์บอกเรานะครับว่า นี่เนาะ sum range ผลรวมเนาะค่า criteria ที่หนึ่งก็คือว่าตัวที่เรามาใช้ในการ เป็นเงื่อนไขอันที่สองคืออะไรอะไรเงี้ยเป็นเงื่อนไขเงี้ยครับ ลองพอเดาๆดูซิน่าจะเป็นยังไง โทษทีครับงั้นเรามาเฉลยเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่ามีคนทำได้แล้วเนาะคราวนี้นะครับถ้าเกิดผมเฉลยเนี่ยผมจะใช้วิธีนี้นะ ตึ๊ดก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นลักษณะของการใช้ if ซ้อน if หรือเราเรียกว่า sum แบบ if แล้วก็ s เนี่ยเนาะ นะครับก็คือ นี่ครับ ประมาณนี้นะ sum if แล้วมี s นะหาผลรวมของอะไรครับ e 5ถึง e 28ตรงนี้นะ แล้วก็ โดยที่เงื่อนไขคือแผนกบริการลูกค้าเนาะนะครับ แล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่ครับ ที่เงินเดือนเกิน 8,000 นี่ไงเงื่อนไขที่2เนาะ เงินเดือนเกิน 8,000 นะครับ อันแรก e แรกหาผลรวมของเงินเดือนนะ อันที่2คือเงื่อนไขคือ แผนกบริการลูกค้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้แผนกบริการลูกค้านะ อย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็อันที่3คือเงื่อนไขที่2ก็คือเงินเดือนมากกว่า 8,000 เห็นไหมจะมี3ส่วนถ้าเกิดเราเดาจากที่เราป้อนสูตรไปเมื่อกี้ใช่ไหม อันแรกคือผลรวมอันที่2ที่มันคอมมาคือเงื่อนไขเนาะเงื่อนไขที่1เงื่อนไขที่2เนี่ยครับ เราก็จะได้คำตอบนี้ออกมาเลยนะครับว่ามันก็จะหาผลรวมให้กับเราตรงไหมครับ ลองดูลองใส่แล้วก็ลองดูครับว่าคำนวณตรงกับที่ของอาจารย์ไหมครับ เหมือนอาจารย์จะเปลี่ยนแปลงตัวเลขเป็นบางช่องนะครับ นี่งานชิ้นนี้โอเคกว่าอีกตรงนี้นะ ดีกว่ายังไงก็คือว่าโอ้ยเราไม่ต้องมาพิมพ์แล้ว นะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถป้อนข้อมูลลงไปนี้ได้เลยครับเช่น ผมต้องการหาเงินเดือนของ ตำแหน่งนะครับเช่นผมพิมพ์คำว่าขายเข้าไปเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามที่อยู่ใน เซลล์พวกนี้นะถ้ามีคำว่าขายเนี่ยมันจะมาคำนวณให้ผมหมดเลย ผมพิมพ์คำว่างานสมมตินะ มีตำแหน่งผู้ประสานงานนี้อยู่ใช่ไหม แค่ผมพิมพ์คำว่างานเข้าไปนะครับ โทษที มันก็จะคำนวณผลรวมให้กับผมหมดเลยเนาะ ตัวนี้มันไม่มีนี่ แต่ว่ามันมีข้อเสียอะไรรู้ไหมครับดูนะเช่นผมพิมพ์คำว่าขายเนี่ย อะไรก็ตามซึ่งมีคำว่าขายเนี่ยมันจะมาคำนวณให้เช่น พนักงานขายส่งเสริมการขายเห็นไหม อะไรที่มีคำว่าขายมันจะมาคำนวณให้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้ดีก็ อาจจะต้องพิมพ์ไปนะครับว่า เขาจะเฉพาะตำแหน่งพนักงานขายเท่านั้นมาคำนวณให้กับผม อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดจะส่งเสริมการขายหาผลรวมที่ผมก็พิมพ์เลยนะครับ ส่งเสริมการขายเนาะเห็นไหมเขาก็จะคำนวณเฉพาะพนักงานตำแหน่งส่งเสริมการขายเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะง่ายในการทำงานเรานะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่เราจะใช้คือ ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ครับ sum if แบบมีเงื่อนไข แต่ว่าเราไปเล่นกันมานิดนึง ก็คือ sum if หาผลรวมเนาะ D3 ถึง D12 ก็คือเงินเดือนนะครับ ตรงนี้นะหาผลรวมของเงินเดือนนะครับ เงื่อนไขคืออะไรล่ะก็คือ C3 ถึง C12 ตรงนี้ คือตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่งนั่นเองนะครับ C3 C2 เนี่ย นะครับ แล้วก็เงื่อนไขคืออะไรล่ะเนี่ยครับให้เราพิมพ์ดอกจันเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ and D5 นะครับ D5 คือตัวไหน D5 คือตรงนี้ที่เรามาอ้างอิงครับ นี่คือ D5 นะที่เราจะพิมพ์เข้าไปเนี่ยครับ บางคนอาจจะไม่เหมือนผมนะจะเป็นช่องอื่นก็ได้นะครับ โอเคไหม พูดง่ายๆคือให้หาผลรวมตามเงื่อนไขนะครับโดยที่ดึงข้อมูลนะครับมาจากช่อง D5 ว่าเราพิมพ์อะไรเข้าไปนะครับมันเอาตรงนั้นแหละมาเป็น เงื่อนไขในการหานั่นเอง นะครับ ใครที่จบป.ตรีหรือว่าป.โทมานะอาจจะเคยทำพวกงานวิจัยใช่ไหม พวก IS อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งต้องใช้ อาจจะใช้โปรแกรมพวก SPSS ในการคำนวณใช่ไหมการทำวิจัยทำอะไรเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Excel สามารถทำได้นะ ไอ้คำนวณค่าพวกนั้นนะครับ พวก SP พวกอะไรอะ ค่า SD เนาะ STD อะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถคำนวณได้นะแต่ว่า มันจะไม่สะดวกเหมือนกับโปรแกรม SPSS ซึ่งออกแบบมาสำหรับการทำงานวิจัยโดยเฉพาะนะหรือว่าการจัดการเกี่ยวกับแบบสอบถามอะไรเงี้ย อาจจะไม่สะดวกเท่ากับตัวนั้นนะครับอันนั้นเนี่ยสามารถเก็บเป็น record แล้วมาคำนวณได้ง่ายกว่า นะครับแต่ Excel ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ค่อยสะดวกแค่นั้นเองนะครับ โอเคสำหรับงานชิ้นนี้ใครได้แล้วบ้างครับ ขอ มือหน่อย โอเคเยี่ยมมาก คราวนี้ คนที่ยังได้คนที่ยังไม่ได้เอาให้ได้ก่อนนะแต่ว่าคนที่ได้แล้วนี่ผมมีโจทย์ให้คิดต่อ ตอนนี้เนี่ย เราพิมพ์ตรงนี้ครับว่าส่งเสริมการขาย ข้อเสียคือเราต้องมาเสียเวลาพิมพ์ใช่ไหม ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยใครที่สามารถทำได้นะเปลี่ยนจากต้องมาพิมพ์เนี่ยเป็นความรู้แต่เมื่อวานที่เราใช้หลักการ drop down list แทนได้ไหม เลือก list เป็นรายการเอา สามารถทำได้ไหม เลือกมันจะมี list ให้เราเลือกใช่ไหมว่าไม่รู้ว่าบริษัทนี้มีกี่ตำแหน่งเนี่ยแต่พอเราเลือกตำแหน่งปุ๊บมันคำนวณให้กับเราเลยโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์แล้ว นึกออกไหมครับเมื่อวานตอนที่บริษัทเอวิยองที่เราทำ list รายการเนี่ย รายการสินค้าเนี่ยแต่คราวนี้เรามาประยุกต์ใช้กับงานชิ้นนี้ครับ แต่สามารถทำได้ไหมลองดูสิครับ คิดต่อยอดไปนะครับเอามารวมกัน เพราะว่า Excel มันหน้าที่มันคือช่วยในการคำนวณช่วยในการทำงานเราให้ง่ายขึ้นใช่ไหมเพราะเนี่ยอะไรที่มันสามารถย่นระยะเวลาการทำงานเราให้ไวขึ้นเนี่ยแล้วก็หยิบเอาความสามารถของเขามาใช้เลยนะครับ แต่ใครที่ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทำตัวนี้ไปก่อนนะคำนวณให้ได้ก่อนนะใส่สูตรใส่ฟังก์ชันให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยต่อยอดทำตรงนี้ต่อ ตอนนี้พวกเราเข้าเน็ตได้ไหมครับ เข้าได้เนาะ เดี๋ยวจะมีงานอีกชิ้นหนึ่งครับชื่อว่าการใช้ Pivot Table กับการใช้ Filter นะครับ ผมอัปโหลดงานไปไว้ที่ Google Drive ผมแล้วนะรบกวนพวกเราเข้าไปอันนี้หน่อยครับ อันนี้ลิงก์นะครับด้านบนนะอันนี้ผมย่อลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ นี่นะ เข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับเข้าไปดาวน์โหลดมาไว้ที่หน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวพอถึงงานช่วงนั้นเนี่ยเราจะได้ทำได้เลยเนาะพอดีผมไป ขอใช้การย่อลิงก์นะไม่รู้จะใช้ได้นานเท่าไหร่เรารีบก๊อปไปก่อนนะ จะพิมพ์ URL ไปก็ได้นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้นะครับและตามสะดวกเลยนะครับ เข้าได้อยู่เนาะเอาไว้ที่หน้าจอเลยนะครับเซฟไว้ก่อนนะเดี๋ยวงาน พอถึงงานปุ๊บจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เข้าได้อยู่นะ โอเคโหลดเก็บไว้เลยครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ต่อยอดทำ drop down list ได้มั้งใครได้แล้วบ้างครับยกมือหน่อย ขอดูหน่อยโอเคไม่ซ้ำกันนะข้อมูลไม่ซ้ำกันนะโอเค
หน้านี้ป่ะผิดหน้าป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
นะ
เป็น URL นะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นเลข
อะไรพี่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ศูนย์นะครับไม่ใช่ตัว O นะ แล้วก็อันนั้นตัว L นะครับ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัว I ใหญ่นะ
เข้าได้พี่เป็นตัว L นะครับ
เดี๋ยวพี่ไม่เอาแล้วพี่สแกนเข้าแล้ว
ฮะ
พี่สแกนเข้าแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
คอมเออ คอมส่ง
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ที่บ้านก็มีพิมพ์ URL แล้ว
พิมพ์ไปว่าตะกี้มาที่ไง
มีบางคนหลายคนทำเสร็จแล้วนะครับ วิธีการทำนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะทำอย่างนี้นะครับ ผมก็จะใช้ที่เราเคยเรียนกันไปเมื่อวานเนาะ
ไม่ถูก
ตัวนี้ครับ data
บอกเลยครับ
validation ใช่ไหมฮะ ก็ได้คลิกตรงช่องนี้ก่อนที่เราจะเอาข้อมูลใส่นะ
เข้า
ไปที่ data validation เนาะ แล้วก็คลิกที่
39
data validation นะครับ จากนั้นเนี่ยเปลี่ยนนี้เป็นอะไรครับ
มันไม่ถูกเลยนะ
เราต้องกดยังไงครับ
เป็น list รายการใช่ไหม
ถ้าเกิดเราเพิ่ม
พอเป็น list แล้วปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาให้เลือกขอบเขตงานของข้อมูลเรานะครับ
ตอนนี้พิมพ์เอา
ก็นั่นแหละ
เราก็ใช้วิธีการคลิกเนาะ
คนเดียว
แต่เมื่อวานนี้เราลากมาเลยใช่ไหม ถ้าลากมาเลยเนี่ยคือมันจะเลือกทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกเป็นบางอัน เรากดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ เราเลือกเป็นบางอันครับ
แล้วก็
กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะ ในกรณีที่มันไม่เรียงนะ เราเลือกเฉพาะข้อมูลซึ่งมันไม่ซ้ำกันเอามาใส่นะ
เข้าไป Gmail
อย่างเงี้ยครับ กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วก็คลิกได้นะครับ
ที่เข้าไปแล้ว
จากนั้นก็ ผมไม่ป้อนนั้นตรงนี้นะ ครับ แต่ว่าลองกดโอเคดูครับ จะมาไหม list
มีใจที่ คนออกมาใช่ไหม
อ๋อ ถ้าอย่างนี้เนี่ย เสร็จแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ย อาจจะต้องอาศัยอีกแบบนึงครับ ก็คือว่า
ดาว
อาจจะต้องอาศัยลักษณะของการฟิลเตอร์หรือว่าการกรองเนาะ แต่บังเอิญเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันเรียงกัน
มาแล้วใช่ไหม
5 อัน แล้วก็ข้างล่างอีก 5 อันเนาะ มันเรียงกันอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ งั้นเราสามารถที่จะลากคุมเฉพาะด้านบนเนี่ย 5 อันได้เลย แบบง่ายๆนะ Data validation เนาะ เปลี่ยนเป็น list อันนี้มันเรียงกัน 5 อันอยู่แล้วใช่ไหม คลิกแล้วก็ลากเลยครับ มาถึงบริการลูกค้าเนาะ
ยังค้างอ่ะ
ไม่ต้องลากหมดนะ แล้วก็โอเคครับ เนี่ย คราวนี้เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยครับจะมีแค่ 5 อันให้เราเลือกเห็นไหม
เดี๋ยวไปเล่น
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวข้อมูลจะซ้ำหรือว่ามันคำนวณผิดพลาดแล้วครับ ประมาณนี้นะ โอเคไหมครับ ทำอย่างนี้ไหมพวกเรา ใช่ไหมครับ โอเค เก่งมากครับ
เรื่อง
อ๋อเปิดหน้า
มันก็มาเห็นแค่ตา
อย่างนี้ใช่ไหม ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันไม่
เป็น list data อย่างนี้เนาะ ด้านหลังทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ เก่งมากนะครับ โอเคนะครับ ระหว่างนี้ที่ให้พวกเราทำการโหลดงานมาเก็บไว้ที่เครื่องนะ เดี๋ยวเราก็ระหว่างนี้ก็พักเบรกก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณ 10 นาทีเนาะเผื่อบางท่าน อยากจะไปห้องน้ำหรือว่าอยากไปกินกาแฟนะครับ แล้วเดี๋ยว เรามาเจอกันรอบหลังเนี่ย เดี๋ยวหลังเบรกจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการใช้พวก VLOOKUP แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการจัดการเวลานะครับ โอเคนะ งั้นเชิญเบรกได้เลยครับ กาแฟเราเตรียมมาให้แล้วนะครับ อยู่ที่โลตัสนะ ไปซื้อได้เลยนะครับ โอเคแจกครบแล้วนะ คอนเซ็ปต์ของงานชิ้นนี้ก็คือว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยมันจะมีอัตราการแลกเปลี่ยนเงินอยู่เนาะ แล้วก็สกุลเงินนะครับ แล้วก็ เช่นตรงนี้นะครับ ในส่วนของชื่อประเทศเนาะ ถ้าเกิดผมพิมพ์ไปว่า อังกฤษนี้นะ สมมุตินะ ผมพิมพ์ว่าอังกฤษนะครับ แล้วก็กด enter นะ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือว่าตรงนี้ครับ สกุลเงินก็จะเปลี่ยนให้มาเป็นปอนด์ แล้วอัตราการแลกเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติเลย พอเราป้อน สินค้าที่เราต้องการซื้อเนาะ เช่นสินค้าราคา 5,000 บาทเนี่ย 5,000 เนี่ย ก็ ตกเป็นเงินทั้งหมดเท่านี้ครับ เอาไปคูณกัน เนาะ เห็นไหม สินค้าราคา 5,000 ปอนด์อย่างนี้นะ ถ้าเกิดคิดเป็นเงินบาทก็เอาไปคูณนั้นก็ตกอยู่ที่ประมาณ3เท่าไหร่ครับ 300,000 กว่าบาทอย่างนี้เนาะ เนี่ยครับ เห็นไหม เช่นถ้าเกิดผมเปลี่ยนนี้เป็นเงิน ฮ่องกง อย่างนี้นะ พอกด enter ครับ ปึ๊บ มันก็จะบอกเลยว่าสกุลเงินของฮ่องกงนี่คืออะไรครับ ดอลลาร์ X เนาะ แล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนก็คือ 4.673 อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะเนี่ย สกุลเงินทั้งหมด เวลาซื้อของราคา 5,000 เนี่ย ก็จะตกเป็นเงินไทยอยู่ที่ ก็เอามาคูณกันธรรมดา ก็ตกอยู่เท่านี้ครับ อย่างเงี้ย โอเคไหม อ่ะ คอนเซ็ปต์เราตอนแรกนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ตามที่อาจารย์ให้ลงไปก่อนเลยครับ พิมพ์ให้ลงไปก่อนเลยนะ โอเคไหมครับ เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วนะ โอเค เก่งมากครับ มีใครที่ลองคำนวณดูก่อนแล้ว จะได้เนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยวิธีการทำนะครับ ช่องนี้คือช่องที่เราจะป้อนข้อมูลเข้าไปเนาะ ผมก็จะพิมพ์เข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งจริงแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำการใส่ตรงนี้ได้นะครับ ฟังก์ชันที่เราใช้เนี่ย เราเรียกว่า VLOOKUP เนาะ เรามาดูตรงช่องนี้ครับ ตรงช่องนี้ ช่องนี้เนี่ยอาศัยการดึงค่ามาจากตรงนี้ครับ
ปิดจอไป
โทษทีครับ นี่ ผิดเป็นครูนะ เราใช้คำสั่งนี้นะครับ หรือว่าฟังก์ชันเนาะ VLOOKUP B6 B6 คือตรงไหนฮะ B6 คือตรงนี้ที่เราเอาข้อมูลมาใช้ในการอ้างอิง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสำคัญก็คือ B10 ถึง D10 คือตรงนี้นะ นี่เราต้องลากคุมขอบเขตของข้อมูลลงไปข้างล่างให้ครอบคลุมเลยนะครับ ตรงนี้นะ ด้านบนนี้ไม่ต้องคุมนะครับ เอาเฉพาะที่เป็นข้อมูลด้านบนนะไอ้ที่บอกว่าประเทศสกุลเงินอัตรานี่ไม่ต้องลากคุมนะ ลากคุมด้านล่าง ที่เป็นข้อมูลของเรานะครับ สองคืออะไร สองคืออะไรครับสองก็คือ คอลัมน์ที่สอง คอลัมน์ที่สองเนี่ยครับสองตรงนี้นะ คือคอลัมน์ที่สองคืออะไรที่จะมาใส่ครับ นี่สกุลเงินที่เป็นเงินเยนเงินอะไรนี่นะครับเห็นไหม อันนี้คือช่องแรกนะ เพราะฉะนั้นเราทำที่ช่องนี้เนี่ย ช่องนี้เนี่ยมันจะเป็นสกุลเงินจะเป็นคอลัมน์ที่ไหนครับหนึ่งสองสามคอลัมน์ที่ สองเดี๋ยวเรามาทำอันนี้ปุ๊บอัตราเนี่ยคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ว่าการดึงข้อมูลต้องมาดึงคอลัมน์ที่สามใช่อย่างนี้แหละ และส่วนข้างหลังเนี่ย0กับ1เนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเป็น0เนี่ยเราค่าที่มันตรงเป๊ะๆแต่ถ้าเกิดเป็น1เนี่ยมันจะเป็นลักษณะการดึงค่าให้มันใกล้เคียงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นสหรัฐ หรือว่าสหรัฐอาหรับอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมแต่นี่คือเราต้องการแบบเป๊ะๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เลข0เข้าไป โอเคอ่ะใส่เลย เพราะฉะนั้นที่เราจะต้องใส่ก็คือกี่ช่องครับสองช่อง สองช่องนะ ช่องนี้คือช่องที่เราพิมพ์เข้าไปเนาะซึ่งมาจากตารางนี้แล้วล่ะ ส่วนช่องนี้เนี่ยอ้างอิงจากคอลัมน์ที่2ส่วนตัวนี้อ้างอิงจากคอลัมน์ที่3มันจะเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติเลยครับ พูดง่ายๆคือถ้าช่องนี้เปลี่ยนเนี่ย อันนี้มันดึงข้อมูลมาจากนี่แล้วเนี่ย อันนี้เปลี่ยน นี่เปลี่ยนตาม อันนี้มันดึงข้อมูลมาจากนี่แล้วเนี่ย อันนี้เปลี่ยน อันนี้ก็เปลี่ยนตามแค่นั้นเอง อ่ะลองดูครับ